สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีตุล โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่กด Subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีตุลในเดือนนี้ตัวคุณอ่ะจะอยู่ในช่วงของการหยุดเพื่อรอดูท่าทีบางอย่างอ่ะจากการที่คุณเนี่ยเห็นถึงสัญญาณอะไรที่ซ่อนเร้น เป็นความระแวงสงสัยจากการที่คุณเนี่ยใช้เซนส์แล้วก็สัญชาตญาณบางอย่างของตัวคุณเองอ่ะแม้ว่าสิ่งที่คุณคิดตรงนั้นน่ะมันจะยังไม่มีความชัดเจนเด่นชัดนะ แต่คุณก็จะเริ่มระวังตัว มาอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณจะยังไม่ตัดสินใจทำอะไรลงไปนะ เพราะยังไม่มั่นใจว่าความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าอะครับ เพราะที่ผ่านมาคุณเองก็มีความรักชอบ มีความเข้ากันได้ดีกับสิ่งเหล่านั้นเป็นอย่างมากเลยนะ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานหรือสถานการณ์ต่างๆอะหรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องตัวบุคคลเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาเก่ง มีเสน่ห์ มีความสามารถที่ดีด้วยอะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขจากการที่ได้ใช้ชีวิต มีความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้นมาครับ แต่ในทางกลับกันนะ คุณก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ้าเล่ห์ มีการคดโกง หรือความไม่จริงใจบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยครับ จึงเริ่มที่จะแยกตัวออกมาจากตรงจุดนั้นนะ มาเป็นอิสระ ไม่ไปผูกติดยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปอ่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ เหมือนลดระดับความสัมพันธ์ของคุณกับสิ่งเหล่านั้นไปก่อนนะ แล้วก็มาใช้ชีวิตแยกกันอยู่ มีชีวิตส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าคุณนะก็คงยังไม่ถึงขั้นจะตัดขาดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตอย่างเต็มที่นะ แม้จะมีความขัดแย้ง มีความไม่ลงรอยกันแบบเดิมๆอ่ะ คุณจะยังคงสามารถประคองความสัมพันธ์แล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตไปพร้อมกับสิ่งเหล่านั้นได้ต่อไปอ่ะ โดยที่จะยังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ เพื่อรอให้เห็นว่าความรู้สึกไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นความจริงที่ชัดเจนแล้วอ่ะ ที่คุณจะไม่สามารถรับกับมันได้จริงๆแล้ว แล้วก็คุณก็คงจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็ตัดจบกับมันได้อย่างเต็มที่เลยนะ แต่ถ้าหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่คุณคิดอ่ะ คุณก็จะสามารถกลับมาเดินหน้ากับมันได้ต่อไปเช่นเดิมนะครับ โอเค นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างหน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยไพ่ห้าเหรียญบอกว่าตัวคุณน่ะจะมีความรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกเหมือนตัวเองโดนเอารัดเอาเปรียบ ไม่ได้รับผลประโยชน์ทางการงานเท่าที่ควรนะ อย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้อะแต่คุณก็จะเก็บความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นเอาไว้ในใจนะครับ ยังไม่เปิดเผยกับมันออกมา อาจจะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่คุณต้องเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูดุดันเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองมากอะทำให้คุณต้องมีความเกรงใจกับตัวเขาอยู่หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องแสดงความเข้มแข็งของตัวเองเอาไว้นะคุณก็ไม่อยากที่จะเผยด้านอ่อนแอของคุณออกไปอะหรือจะพูดเรื่องราวที่คุณรู้สึกไม่ดีสิ่งที่คุณไม่ชอบใจตรงนั้นน่ะเปิดเผยออกมานะเนี่ยคุณก็ยังคงรอดูท่าทีของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะยังไม่ผลีผลามตัดสินใจทำอะไรลงไปนะครับเพราะอย่างที่บอกนะว่ามันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกแย่ๆของคุณคนเดียวอะสถานการณ์ภาพรวมหน้าที่การงานของคุณน่ะมันอาจจะมีความจำเป็นที่ทำให้ต้องเป็นแบบนี้ไงถ้าหากว่าคุณรู้เหตุผลแล้วอะกับสิ่งที่มันทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าคุณยอมรับกับมันได้อะคุณก็คงจะสามารถเดินหน้ากับมันต่อไปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เช่นกันนะถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นปัญหาแย่ๆจริงๆที่คุณไม่สามารถรับกับมันได้เนี่ยคุณก็คงจะตัดใจกับมันอย่างเด็ดขาดได้นะครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการจดบันทึกเรื่องราวนะมันเป็นการมาแนะนำนะครับว่าคุณต้องมีการจดบันทึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำลงไปอ่ะทั้งจากตัวคุณเองแล้วก็จากผู้อื่นด้วยนะอย่างน้อยมันก็จะได้มีหลักฐานหรือมีสิ่งให้เราได้ย้อนกลับไปตรวจดู แล้วคุณก็เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการคิดวางแผนตัดสินใจกับเรื่องการงานปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาคิดลอยๆหรือว่าจำเอาเองอ่ะบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของการตกหล่นลงไปอ่ะจากรายละเอียดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ โอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยไพ่สองไม้เท้าบอกว่าคุณน่ะก็มีเป้าหมายทางการเงินบางอย่างที่อยากจะเดินหน้าไปทำกับมันอยู่นะ แต่ว่าคุณก็คงไม่สามารถทำกับมันอย่างเต็มที่ทุ่มเทกับมันอย่างสุดตัวเป็นการค่อยๆทำเก็บเล็กผสมน้อยในทางนี้ต่อไปอ่ะบางทีนะคุณอาจจะมีสิ่งที่ต้องยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆไปก่อนนะทั้งเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆหรือข้อตกลงบางอย่างทางการเงินเดิมๆที่คุณต้องทำตรงจุดนั้นต่อไปนะ ต้องเดินหน้าควบคู่กันไปอ่ะ แล้วไพ่ The World บอกว่ามันก็ถือว่าเป็นความมั่นคงสมบูรณ์ดีในชีวิตคุณในทางนี้นะที่คุณจะทำแบบนี้ต่อไปอ่ะไอการเดินหน้าทางการเงินควบคู่กันไปเนี่ย แต่อีกแง่หนึ่งนะถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเก่าๆเดิมๆที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะจบยุติสิ่งเก่าๆอ่ะถ้ามันไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยที่ฉุดรั้งคุณไว้อ่ะคุณก็สามารถจบเรื่องราวแย่ๆเก่าๆเนี่ยแล้วเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้อย่างเต็มที่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ว่าเรื่องราวทางการเงินของคุณมันจะเป็นยังไงก็ตามอ่ะแต่สิ่งที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยคือการที่คุณได้เลือกทำสิ่งที่คุณมีความสุขได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะมีความสบายใจมีความสุขกับสิ่งไหนอ่ะก็ควรจะทำกับมันอ่ะถ้ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีจากภายในตัวของคุณแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแรงผลักดันส่งเสริมให้เรื่องการเงินที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้มากขึ้นนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวราศีตุลที่มีคนรักคู่ครองหรือมีคนคบหาดูใจแล้วเนี่ย ดูก็จะมีปัญหาบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ชอบใจมีความคิดเครียดกังวลกับความรักขึ้นมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับคนรักเนี่ยจะมีความลับบางอย่างที่ไม่ค่อยเปิดเผยให้กันนะหรืออาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันนะครับเนี่ยมันก็เริ่มมีความคิดมากกังวลระแวงสงสัยขึ้นมาบ้างอะแต่บางทีปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็คงไม่เด่นชัดชัดเจนมากไงพวกคุณก็เลยไม่อยากที่จะแสดงออกถึงความหวั่นไหวความคิดมากกังวลของตัวเองอะก็ยังคงวางท่าทีนิ่งๆทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยยังมีความเป็นอยู่ที่ดีไม่มีปัญหาทุกข์ร้อนใจอะไรอ่ะ ในช่วงนี้พวกคุณก็คงจะรอดูท่าทีกันไปก่อนนะครับแม้ในใจเนี่ยจะวาวุ่นคิดโน้นคิดนี่มากก็ตามอ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำด้วยอ่ะถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ของคนรักที่ดีพอเหมือนกับปล่อยปละละเลยอ่ะถ้าหากว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาก็วางตัวนิ่งๆเหมือนไม่มีปัญหาอะไรอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะก็อาจจะคิดอยู่ก็ได้นะคุณก็ควรจะหันกลับมาทบทวนนะกับวิถีชีวิตที่คุณเป็นอยู่อ่ะว่าควรจะแก้ไขตรงส่วนไหนบ้างนะครับเพราะว่าคู่ของคุณนะถึงเขาจะไม่ชอบใจอะไรอ่ะแต่เขาก็ไม่พูดเปิดเผยมันออกมานะ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เป็นการบอกให้คุณนะควรจะปล่อยใจเปิดใจมองความรักในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะ มันอาจจะมีปัญหาแย่ๆมีสิ่งที่ติดขัดในความรู้สึกของคุณนะแต่บางทีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุผลของมันที่ต้องเป็นแบบนั้นนะครับคุณก็ไม่ควรที่จะเอาความรู้สึกความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่อะควรจะหันมามองความรักในแง่ดีเอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกแย่ๆในใจแค่ไหนอะก็ควรจะวางท่าทีเรียบเฉยรักษาสถานการณ์เอาไว้ก่อนเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่ปลอดภัยกับตัวคุณที่สุดนะครับถ้าหากว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีมีการพูดหาเรื่องกันออกไปแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันอาจจะแย่บานปลายไปก็ได้นะ โอเคทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทชาวตุลเนี่ยดูมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะพยายามเดินหน้าทำสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณสนใจและชอบเขาอยู่ คุณทำอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการหรือความพึงพอใจของเขาได้เลยนะครับแถมยังมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายมีความรำคาญใจแล้วก็แสดงออกสิ่งที่ไม่ดีใส่กันด้วย ถ้าแย่ๆหน่อยก็อาจจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาเลยก็ได้นะครับถ้าหากว่าเขาเป็นคนใจร้อนเนี่ย แล้วทีเนี้ยคุณก็เลยต้องมาคิดเครียดกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเหมือนกับว่าใจมันรักไปแล้วก็คงไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหยุดความรู้สึกของตัวเองไปได้นะและทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะคุณอาจจะเจอคนที่คุณไม่ค่อยชอบใจเข้ามาเกาะแกะแล้วก็พยายามเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณอยู่ก็ได้นะ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บอกว่าเรื่องราวความรักของคุณนะมันคงจะดีแล้วก็ง่ายขึ้นกว่านี้นะถ้าหากว่าคุณนะเลือกแล้วก็มองคนที่มีความเหมาะสมเท่าเทียมกันนะ หากว่าตัวคุณแล้วก็คนคนนั้นน่ะมีความไม่พอดีกันมีใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าเนี่ยมันก็ย่อมมีปัญหาความขัดแย้งมีปัญหาปากเสียงกับความรักที่มันจะเกิดขึ้นในตอนนี้ได้นะครับรวมไปถึงสถานที่หรือสังคมต่างๆที่คุณอยู่ด้วยอ่ะถ้าหากว่าจริงๆแล้วคุณอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมสภาพสังคมที่คุณอยู่ด้วยนะ มันจะได้เอื้อให้คุณนะพบเจอคนที่มันถูกใจคุณมากขึ้นนะครับ โอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยดูเหมือนว่าชาวตุลจะมีความคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆในชีวิตมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้มีอาการปวดหัวหรือแม้แต่การพักผ่อนไม่พอนอนน้อยของคุณเนี่ยมันก็จะส่งผลร้ายให้กับสุขภาพของคุณเช่นกันนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีตุลนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ